สองมือกลับลงที่ตรงเนื้อ
นี่อยู่กับจินนี่นะคะ และคุณกวางกิเหมือนเดิม วันนี้ก็ไม่อยากของดีของคุณภาพราคาน่ารักมาจัดเต็ม แล้วก็มีโปรโมชั่นเดือนแห่งความรักวาเลนไทน์ยังอยู่ด้วยนะคะให้น้องๆหนูๆได้เลยเชื่อว่าลูกของคุณถูกใจแน่นอน
ยังอยู่ บางคนอยากมาดวลเพลงดังพลังมัธยมนะฮะคุณสามารถซื้อชุดนะฮะลำโพงและไมโครโฟนชุดนี้ไปซ้อมก่อนได้นะฮะ คุณโมเมนต์
พอแล้วที่ฉันกลัว
ยูรินะฮะคุณ ยูริเรื่องแรกของช่อง 7 HD
ว่าเม็ดฟูสมุนไพรเกตต้าเนี่ยเขามีส่วนผสมของ astaxanthin นะคะ ก็คือช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ย มันกระปรี้กระเปร่าขึ้น
ฮะแต่ถ้าเป็นสูตรของมังคุดเนี่ยเขาจะใส่วิตามิน
นะคะตัวนี้
B รวมแล้วก็ซิงค์เข้าไป
อืม ใช่
นี่นะฮะจะให้ทานต่อเนื่องสักประมาณ14วัน
อืม ถึงจะเห็นใช่ไหม
ถึงจะเห็นผลนะฮะแต่แค่3วันแรกเนี่ย ความเปลี่ยนแปลงมันคือ
รู้สึกว่าผิวเราลื่นขึ้น
มันเริ่มเห็น
ผิวลื่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ฮะ
ที่เหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าเฮ้ยฉันผิวแพ้ง่ายเดี๋ยวใช้นู่นนี่นั่น
ถูกต้อง
แล้วเดี๋ยวจะทำให้ผิวเรายิ่งหนักขึ้นหรือเปล่า
อืม
แต่ตัวเนี้ยเขาเป็นเวชสำอาง เพราะฉะนั้นก็คือปลอดภัยใช้ได้
ฮะ